Inter fan เข้ามาเยอะนะ
ใจนี่หน่อยอ่ะพูดพูดอังกฤษใจนี่หน่อย เดาเร็ว
ไหนทายทาย
ทายทายถูกได้อะไรอ่ะ
เดี๋ยวยิ้มหวานเดี๋ยวให้พี่พียิ้มหวานใส่กล้อง
ไม่มี
ทายถูกเดี๋ยวเรียกบิวกินมา live ทายถูกเดี๋ยวเรียกบิวกินมา live ให้พี่กินมา live ได้ไหมพี่ตู่
อะไรนะคะ
ให้พี่กินมา live ได้ไหม
เดี๋ยวเผื่อมี special guest พิเศษ ติดต่อไว้แล้ว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
<laughs> ติดต่อไว้แล้ว
คุณมีคนขอเพลงเธอด้วย โอ้ยพีพีอ่ะน่ารัก จะไม่ไหวแล้วนะ
มันมันตลกตรงเสียงพี่วิวนี่แหละ
อ้าว ก็ฉันแบบ feeling ตามตามที่เขาแบบพิมพ์มาไง มองเพลินเลยคนอะไรดูดีจัง
ไปไม่ถูกอะนะ
<laughs>